สวัสดีค่ะ มีรถสภาพที่สวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีและก็น่าใช้มากๆเลยนะคะ Honda Civic เอฟ ดี เครื่องยนต์ พันแปด วีเทค เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นเดี๋ยวแอมจะลงไว้ด้านล่างนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ส่งเดือนละ หกพัน บาทนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ สเกิร์ตรอบคันค่ะ คันนี้แม็กลายสวยด้วยค่ะ Honda Civic เอฟ ดี เครื่องยนต์ พันแปด วีเทค เกียร์ออโต้ ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมมีสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็สปอยเลอร์หลังอีกต่างหากค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสภาพไปสวยนะคะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ สภาพดีค่ะ บอดี้สวยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากค่ะ สองวันทำการทราบผลค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นมากๆเลยค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท ส่งเดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ วีเทค เครื่องยนต์ พันแปด เบนซินนะคะ เครื่องเดิมสภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอด เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยค่ะ สภาพดีน่าใช้มากๆเลยค่ะคันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ